นี่แม่ตัดเอาไซส์30 40ไปมื้อนี้นะ
นี่บ่ลูกนี่บ่
นี่ นี่จะเป็นไซส์40ไป
สวยมากเลย
ตายน้อยที่สุดเลย
แรกก็เอาฝุ่นไปก่อน
ในแปลงนี้ตอนแรกๆมันหักเมื่อคืนนี้ฝนมันตก
ไปเฮ็ดมาเดี๋ยวไปเก่งกับปล่อยมือแล้วก็เฮ็ดเองเลยวันนี้ จับตลาดอยู่จับนี่ก็30 บาทนะครับ100 ดอก 100 ดอก30 บาท แยกไส้ให้ลูกค้า
นู่นลูกนี่ แมวมันน่ะ นี่50 ตังค์เนี่ยลูก เนาะกระดอกน้ำเนี่ย
ครับ ลูกค้าเขาจะสั่งเป็นไซส์อยู่ที่3 เซนถึง4 เซน ก็จะขายหน้าสวน นะครับ ร้อยละ40 บาท นะครับถึง50แต่ถ้าส่งไกลๆเนี่ยนะครับก็จะอีกราคาหนึ่ง นะครับก็จะเป็น50 60 6 เซนถึง7 เซน นะครับก็จะไปหน้าสวนเนี่ยประมาณร้อยละ50 บาท ประมาณ7 เซนนะครับ7 เซนถึง8 เซนเนี่ยเราก็จะ หน้าสวนก็จะประมาณ70 บาท นะครับ ก็จะอยู่ราคานี้ก็แล้วแต่ราคาดอกไม้นะครับมันมีขึ้นมีลง นะครับ เวลาดอกไม้ หลายๆที่ปลูกพร้อมกันนะจ๊ะมันก็จะถูก นะครับถ้าช่วงนี้ก็จะไปได้อยู่นะครับแต่ช่วงหนาแรงๆเนี่ยดอกไม้จะหลาย คนจะเฮ็ดหลายว่างจากไร่จากนาเขาเจ้าก็จะปลูก มันก็จะไปอีกราคาหนึ่งนะครับแต่สำหรับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60นะครับ50อยู่ประมาณนี้หน้าสวนนะครับ กับประมาณนี้นะครับ